ไปต่ออีกหนึ่งประเด็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการยื่นซองประมูล
ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีเหลืองก่อนหน้านี้มีเอกชนมาขอซื้อซองไปเนี่ยเป็นสิบกว่ารายแต่ว่ามาจริงๆวันนี้สองรายครับ
อืม ค่ะไปดูนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะกลุ่มที่มายื่นซองประมูลนะคะก็คือวันนี้คือกลุ่ม บี อี เอ็ม หรือว่าเครือชาวกันช่างค่ะแล้วก็กลุ่ม บี ที เอส นะคะซึ่งยื่นประมูลชิงลงทุนโครงการสายสีชมพูและสายสีเหลืองมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านนะคะเป็นเอกสารข่าวค่ะจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันนี้มีเอกชนสองกลุ่มที่เข้ามายื่นซองประมูลนะคะร่วมลงทุนในสองโครงการใหญ่ๆก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูคือช่วงแครายถึงมีนบุรีและอีกสายหนึ่งคือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะจะเป็นช่วงลาดพร้าว-สำโรงใช้งบประมาณลงทุนโครงการละประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งฝั่งของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี อี เอ็ม ในเครือของช.การช่างและกลุ่ม บี เอส อาร์ Joint Venture นะคะซึ่งเป็นการร่วมทุนกันระหว่างบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนและบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนค่ะและบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชนซึ่งหลังจากนี้ทางรฟม.ก็จะนัดเปิดซองข้อเสนอต่อหน้าเอกชนในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะเวลาบ่ายโมงตรงค่ะและจะพิจารณาข้อเสนอด้านคุณสมบัติจากนั้นถัดมาก็จะมาดูข้อเสนอด้านเทคนิคซึ่งคาดว่าจะเปิดข้อเสนอด้านราคาหรือว่าด้านการลงทุนรวมถึงผลตอบแทนได้ภายในปีนี้ค่ะ
ครับก็ก่อนหน้านี้นะฮะมีเอกชนที่มา ซื้อซอง เสนอการลงทุนเนี่ยนะฮะ สำหรับสายสีชมพูมีสิบหกรายแล้วก็คนที่มาซื้อซองของสายสีเหลืองมีสิบเจ็ดรายแต่ว่าวันนี้มากันจริงๆเนี่ยเพียงแค่สองรายนะครับแต่รายก็นำเอาเอกสารมาเยอะพอสมควร
ค่ะ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับตั้งแต่ช่วงแครายจนถึงมีนบุรีเส้นทางยาวถึง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรวงเงินทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน ล้านกว่าบาทส่วนสายสีเหลืองครับช่วงลาดพร้าวจนถึงสำโรงยาว ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับก็วงเงินนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาททั้งสองสายเป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรลโดยจะเป็นการร่วมทุนในรูปแบบของ พี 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 Net Cost ครับ คือภาครัฐจะจ่ายในส่วนของค่าจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินส่วนเอกชนจะเป็นฝั่งของการลงทุนทั้งเรื่องของค่างานโยธาระบบรถไฟฟ้าขบวนรถไฟรวมไปถึงการเดินรถการซ่อมบำรุงต่างๆเขามีอายุสัญญาทั้งหมด สามสิบสาม ปี สาม เดือน
ค่ะ
คือ สาม ปี สาม เดือนเนี่ยก่อสร้างที่เหลืออีก สามสิบ ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาสัญญาของการเดินรถครับโดยครม.นะครับมีการอนุมัติวงเงิน สำหรับจ่ายในโครงการทั้งสองสายนะครับ เป็นตัวของสายสีชมพูไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทแล้วก็สายสีเหลืองอยู่ที่ สองหมื่นสองพันส สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ก็เดี๋ยวว่ากันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ฮะว่า รายไหนที่มีการเสนอมาแล้วภาครัฐจ่ายน้อยสุดก็เจรจารายนั้นก่อน
ค่ะ ค่ะก็คาดว่าจะเป็นการลงทุนที่กระตุ้นให้เศรษฐกิจนั้นสามารถขยายตัวได้มากขึ้นด้วยนะคะ